น้องเพชรครับ น้องน้ำเพชรเนกลาภ
ตอนที่สุนันทา ได้มีการแต่งงานจากคุณธนง ไม่รู้ว่าป่านนี้ พ่อจะเป็นยังไงบ้าง แต่จะทำยังไงได้ ในเมื่อสุนันทาน่ะไม่ได้มีใจรักต่อพี่ขุนธนง โอ้โห นี่
นี่
เป็นยังไงบ้างพี่
มันดูขัดขัดยังไงก็ไม่รู้อะ
ไม่ต้องเกรงหรอกนะแต่ที่สำคัญรู้หรือเปล่าตอนนี้ศักดาน่ะกำลังเดินทางเข้าสู่เมืองมอญ
อ่าดูรางวัลหน้าเวทีนะครับ
ขอบคุณค่ะ
จะดีเหรอเนี่ยทำแบบเนี้ย ไม่รู้เหมือนกัน
ค่ะ
และชุดอะไรก็ไม่รู้หรอก
เวลากัน นิดหนึ่งครับกลับขอบคุณนะครับนี่
ป้า ตอนนี้ศักดาน่ะกำลังเดินทางเข้าสู่เมืองมอญพี่ก็รู้ใช่ไหมว่าสาวเมืองมอญน่ะมีสาวสาวสวยๆทั้งนั้นเลย
อ่า หน้าเวทีมาหน่อย
ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ ที่เมืองมอญน่ะก็มีแต่สาวสวยๆทั้งนั้นเลยถ้าหากว่าศักดาไปเจอเข้านะสุนันทานี่ต้องแย่แน่ๆเลย
ใช่สุนันทานั่นสาวที่นั่นน่ะสวยๆงั้นแล้วแกจะสู้เขาได้ไหมเนี่ย
ก็ใช่นะสิเป็นไงเป็นกันจะเป็นตายร้ายดียังไงวันนี้สุนันทาน่ะก็ต้องตามศักดาให้ได้ถ้าอย่างนั้นรีบไปนะพี่
ไปจ้ะ
ชมการแสดงกันต่อครับทุกผู้ชมที่เรา